บางครั้งการเลือกบ้านไม่ใช่แค่การเลือกที่อยู่อาศัย แต่เป็นการเลือก status ของชีวิต เพราะบ้านกำหนดลมหายใจของทุกวัน กำหนดพลังและกำหนดความสำเร็จของเรา และวันนี้เบียร์จะพามาทำความรู้จักหนึ่งในลูกบ้านของโครงการสารินวิสต้านาเมืองค่ะ ที่เลือกให้บ้านเป็น partner ในชีวิต สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ๋านะคะจิราธรจีนาพันธิบุปผาค่ะ เป็นเจ้าของ JNB Dental Lab ค่ะ เป็น lab ที่ผลิต retainer แล้วก็อุปกรณ์ทันตกรรม โดยจัดส่งตามคลินิกทันตกรรมที่จังหวัดระยอง แล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออก งานของเราเนี่ยค่อนข้างจะใช้ความละเอียดที่สูงมากๆ เพราะว่างานทุกชิ้นเนี่ยจะต้องพอดีเป๊ะกับคนไข้แต่ละคนค่ะ
ในฐานะเจ้าของธุรกิจที่ลงรายละเอียดทุก detail ขนาดนี้ค่ะ แบบบ้านที่ใช่สำหรับคุณจ๋าคืออะไรคะ
สำหรับจ๋านะคะบ้านไม่ใช่แค่ที่พักค่ะแต่เป็นพื้นที่พักใจในวันที่เราต้องใช้พลังงานเยอะมากๆบ้านต้องให้ความรู้สึกผ่อนคลายเรียบเท่แล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยเพราะว่าพอทุกอย่างรอบตัวเรามีระเบียบแล้วเนี่ยเราจะสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ
ทำไมถึงเลือกสารินวิสต้านาเมืองคะ
สำหรับพี่จ๋าก็คือที่เนี่ยลงตัวกับชีวิตของพี่จ๋ามากๆด้วยดีไซน์ที่หรูแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปอะค่ะพื้นที่ใช้สอยก็จัดสรรได้อย่างลงตัวบริเวณรอบๆก็คือสงบมีความเป็นส่วนตัวมากๆเหมาะกับวันที่เราใช้พลังงานจากการทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แค่ได้กลับบ้านก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ reset ตัวเองใหม่แล้วอะค่ะ
อยากให้พี่จ๋าฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาบ้านในฝันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะจ๋าอยากจะบอกว่าบ้านที่ใช่มันจะเลือกเราเองค่ะเพียงแค่เราฟังเสียงหัวใจแล้วก็เลือกที่ที่คุณรู้สึกว่านี่แหละบ้านของเรา
บ้านที่ดีไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ที่สุด แต่เป็นบ้านที่สะท้อนตัวตนเราได้ดีที่สุด สารินวิสต้านาเมือง บ้านหรูพรีเมียมที่เข้าใจไลฟ์สไตล์ในแบบของคุณ